น้อง ตาบ่ดี รีวิวบ่ได้ดอกตัวหนังสือน้อยโพด อืม สี่สิบเจ็ด สี่สิบหนึ่ง อืม อืม สวัสดีค่ะสี่ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสี่ล้านดวงใจ ขอบคุณสี่ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house thank you. คนใหม่ๆเพิ่นเข้ามาเพิ่นบ่มาประจำหลายก็ไปตามก็บ่ นั่นดอกกันมาหน้าได้ต้องไปอันทางอันอันนั้นน่ะ ทางอันอันคลิปเราจั่งค่อยไปตามได้ง่าย อันคันโทรศัพท์มีสองเคียงใครอยู่มันเฮ็ดสีนั่นได้ มีเคียงเดียวมันไปตามบ่ได้ นอกจากเขาเจ้ามาเฮ็ดให้เป็นแบบอัน ไปอยู่ใต้คลิปน่ะ อยู่ใต้คลิปใครอยู่ โอ้ยจักเอาอั่น พศสี่สิบไปไว้ทางใด อันนี้มีตั้งแต่สี่สิบห้า สี่สิบหก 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 พศสี่สิบจักไปไว้ทางไหนโอ้ยจะมันลืมแฮง รีวิวเที่ยเดียว จักเอาไปไว้ทางไหนลืมแฮงโอ้ยนายนายนาย นายความจำเนี่ย ความจำก็บ่ค่อยดี ขนาดเขียนไว้ยังใส่ใส่ซองผิดซอง เขียนไว้ปานใดยังใส่ซองผิดเลย เขียนตั้งแต่ทออยู่ในรีวิวพุ่นน่ะ เพื่อสิค้นพ้อโอ้ยหลาย เอาไว้หลายโพดมันหาบ่เห็นนะพี่น้อง เอาไว้หม้องใดพุ่น นี่ยังค้นบ่ทันครึ่งอยู่ มันหลาย สิค้นมารีวิวบ่ทันครึ่ง บ่เห็นมักง่ายเด้บัดใดแท้ เอาไว้บ่เป็นหม้อง ลงหม้องไว้นำ